สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ผมหาสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ปลอดภัยจากโควิดนะครับ ที่นี้เป็นสถานที่โปร่งโล่งนะครับ เป็นพื้นที่ตลาดอัมพวา กาดมะพร้าวเชียงใหม่นะครับ ซึ่งมีโซนขายของต่างๆ และมีพื้นที่ให้นั่งพักผ่อน นั่งรับประทานอาหารกลางแจ้งนะครับ ใต้ต้นมะพร้าว ใต้สวนกลางสวนแล้วมีกาแฟสดให้ทานด้วยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ครับ วันนี้ผมมีทั้งกาแฟแล้วก็มีพิซซ่า นี่ สองอย่าง อากาศที่นี่ดีครับ มีเพลงให้ฟังด้วย
สำหรับการเดินทางนะครับไปตรงกาดมะพร้าวนะครับ คุณผู้ชมให้สังเกตตรงเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับ ก็คือตรงกรอบสีแดงๆตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมเลยมานะครับ ก็จะเจอเป็นทางแยกนะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้เนี่ยจะไปทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ด้านหน้านั้นก็จะเป็นโรงพยาบาลเทพปัญญา คุณผู้ชมเลี้ยวเข้ามานะครับ ไปอีกประมาณ 900 เมตรนะครับ พอ 900 เมตรปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมจะ เจอเป็นปั๊มคาลเทคให้เลี้ยวซ้ายเข้าตรงปั๊มคาลเทคก่อนถึงปั๊มนะฮะ ก่อนถึงปั๊มเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย เข้ามานะครับก็จะเจอพื้นที่ของเขาอยู่ 2 ส่วนนะครับ กรอบสีแดงกับกรอบสีเหลือง กรอบสีแดงตรงนี้นะครับก็คือเป็นพื้นที่จอดรถ คุณผู้ชมเลี้ยวเข้ามาปุ๊บนะครับ ให้สังเกตขวามือ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าเลยเข้ามาต้องไปกลับรถข้างในไกลนะครับ พื้นที่จอดรถตรงนี้นะครับ สามารถจอดรถได้ประมาณ 40-50 คันนะครับ จอดรถตรงนี้แล้วก็เดินเข้ามาตรงกรอบสีเหลืองนี้นะครับ ตัวตลาดนั้นก็จะเรียงรายตามแนวต้นมะพร้าวนะครับ มันจะอยู่ด้านในนี้เลยนะฮะ บรรยากาศดีเลยครับ ที่นี่มี 2 โซนด้วยกันนะครับ โซนด้านในก็เป็น ซุ้มขายของและมีที่นั่งรับประทานอาหารริมน้ำนะครับ เป็นซุ้มเป็นซุ้มแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีพวกส้มตำต่างๆ อาหารทะเลต่างๆนะครับ ส่วนพื้นที่ภายนอกนะครับ ก่อนถึงด้านในก็เป็น ซุ้มขายของเล็กๆนะครับ มี กับข้าวมีอาหารต่างๆ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมดูให้ทั่วเลยนะฮะ
อ่ะเรามาอยู่ที่ร้านละ
อันที่ชอบที่สุดก็จะเป็นกาแฟเนี่ยนะครับ ปลอดภัยดีฮะ นั่งจิบกาแฟกลางแจ้งได้เลยนะครับคุณผู้ชม ช่วงนี้งดเข้าร้านก่อน
น่าจะได้แก้วสุดท้าย
แค่ปาดเฉยๆครับ ไม่ต้องแทมแรง
ในชีวิตเคยมีคนผ่านมาแต่ว่าเขาเข้ามาผ่าน กลับมาทุกครั้ง
อ่า
ฉันเหมือนคนโชค
แล้วมันจะพุ่งออกข้างบนไหมฮะ
ใช่ครับ ออกโอ้ไม่ทันแล้วพี่ ออกไปละ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ถ้าเกิดน้ำร้อนนะครับ มันจะทำให้ย่นเวลาระยะเวลาจาก3 5 4 5 นาทีก็จะเหลือ
ไอ้เมื่อกี้อะตอนใส่มันมีน้ำตรงนี้ไหมฮะ
ไม่มีครับ
อันนี้มันขึ้นมาแล้วเนาะ
ใช่ มันจะเป็นอย่างนี้ มันก็จะ
โอเค
ออกมา เพราะว่าถ้ามัน อุณหภูมิมันสูงมากจนแรงดันมันหาทางออกไม่ได้ มันจะขึ้นมา กาแฟของเรา
ใจในสิ่งเดียวสิ่งที่ฉันพูดไปกับสิ่งที่ฉันทำ จริงใจทุกครั้ง แต่ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง จะขอเป็นเธอได้ไหม
เริ่มจากส่วนแรกนะครับเราเดินผ่านมาจากทางโรงจอดรถนะครับก็ เข้าด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะมีจุดคัดกรองนะครับวัดอุณหภูมิก่อนอยู่ด้านขวามือตรงนี้นะครับพอเราเข้ามานะครับอารมณ์มันจะเหมือน ยกตลาดที่เป็นตลาดถนนคนเดินนะครับมาไว้ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นพวกไส้อั่วต่างๆเป็นพวกพิซซ่าซาลาเปาแล้วก็ของทานเล่นทั่วไปรวมถึงของใช้ต่างๆก็มีขายนะครับ ในโซนแรกนะครับก็จะเป็นโซนทางเดินทางเข้าซึ่ง ถัดจากด้านหลังตรงจุดที่เขาขายของนะครับใต้ต้นมะพร้าวเนี่ยก็จะมีตั่งนะฮะทางนี้เขาเรียกว่าตั่งเป็นแคร่นะครับแคร่เอาไว้ให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถมา เอาอาหารเนี่ย มานั่งทานที่นี่ได้แล้วก็ชมบรรยากาศของ ตัวสวนมะพร้าวนะครับที่นี่เนี่ยเท่าที่สัมผัสดูอากาศค่อนข้างร่มเย็นนะครับแล้วก็ใกล้เมืองด้วยนะครับเดินทางนั้นสะดวกเลยแล้วเขาก็มีจัดเป็นดนตรีสดนะครับมีร้องกันสดๆเลย เวลาเปิดปิดนะครับถ้าเป็น วันธรรมดานะครับก็ จะเปิดแค่โซนด้านในนะครับถ้าเป็น วันหยุดนักขัตฤกษ์หรือเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะเปิดขายโซนนี้ด้วยนะครับซึ่งเราสามารถมาได้ทุกวันแหละแต่มาวันธรรมดาอาจจะไม่ได้เจอของเยอะอย่างนี้ตัวพื้นที่เรากำลังเดินอยู่เขาเทเป็นหินคลุกนะครับเดินค่อนข้างสะดวกไม่แฉะไม่เลอะนะครับ เนี่ยยาวมาถึงด้านในเลย พื้นที่ส่วนนี้นะครับที่เขาจัดวางขายของกันตั้งแต่ด้านหน้าจรดด้านหลังตรงนี้เนี่ยความยาวของพื้นที่ที่เขาขายของตรงนี้ประมาณสัก 60 เมตรได้นะครับ ก็มีร้านประมาณ 20-30 ร้านเลยทีเดียวนะครับ มีให้เลือกซื้อของกันเยอะเลย ที่ผมชอบก็คือเป็นบรรยากาศตรง ใต้ต้นมะพร้าวนี่แหละครับ ต่อเนื่องจากด้านหน้าเข้ามาด้านในก็จะเป็นซุ้มขายของ ไม่ว่าจะเป็น พวกอาหารทะเลนะครับ ส้มตำต่างๆนะครับ เราสามารถซื้อจากตรงเนี้ยมานั่งทานตามซุ้มตรงนี้ได้เลย ถามว่าบรรยากาศเนี่ย ของกินต่างๆ มันเยอะเหมือนร้านอาหารไหม มันก็ไม่เชิงเยอะเท่าร้านอาหารนะครับ ก็เป็นนั่งชั่วคราวได้นะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะได้อาหารที่มันมากกว่านี้ก็อาจจะซื้อจากข้างนอก ผมไม่แน่ใจว่านำจากข้างนอกได้หรือเปล่านะครับ แต่ที่นี่ก็ มีร้านอยู่เรียงรายตรงเนี้ยประมาณสัก10ร้านได้ครับ ประมาณสัก10ร้าน แล้วก็บรรยากาศก็ริมคลองประมาณนี้ฮะ นั่งกันเป็นซุ้มเป็นซุ้มไป เหมาะสำหรับมาเป็นครอบครัวหรือนั่งต้องการมานั่งสบายๆนะครับ ที่นี่ถือว่าอากาศมันโล่งดีนะครับ ถ้าเกิดเรากลัว โรคระบาดนะครับ ก็มาที่นี่ได้นะครับ คนไม่เยอะจนเกินไป ไม่พลุกพล่านนะครับ แล้วก็โล่งโปร่งที่ผมชอบก็ประมาณนี้แหละฮะ มีจุดถ่ายรูปต่างๆ มีมุมสวยๆนะครับ ก็ไม่เชิงว่าเป็นร้านเหมือนร้านอาหารใหญ่นะ ก็ประมาณกลางๆลงมานะครับ นี่มีอาหารทะเลอยู่ฝั่งซ้ายมือ แล้วก็มีร้านส้มตำใหญ่ๆอยู่ข้างหน้า ก็สุดประมาณข้างหน้านี่แหละครับ มีประมาณสัก10ร้านได้ นี่ร้านส้มตำ เอาละเดี๋ยวเราจะวกไปด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปตรงสะพานแล้วก็ลัดเลาะขึ้นไปตรง สวนนะครับ ให้คุณผู้ชมชมตรงสวน ก็วันหยุดเนาะ พาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ นั่งทานอาหารนอกบ้านได้ปลอดภัยนะครับ เขามีแคร่ให้นั่งเพียบเลยฮะคุณผู้ชม โอเค ประมาณเท่านี้ครับ สนใจมาเที่ยวกันได้ สวัสดีครับ